มาต่อที่รายงานพิเศษกันบ้างนะครับถึงกิจกรรมล้านนาแอดเวนเจอร์นะครับที่จังหวัดลำปางนะครับจากหนึ่งในทีมงานของเรานะครับคุณประวินเทพพงษ์ทองครับ
คุณผู้ชมครับขณะนี้ครับผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่จังหวัดลำปางครับกับกิจกรรม Amazing ล้านนา Adventure 2016 ครับซึ่งในสนามนี้ครับก็เป็นสนามที่ 2 ของการแข่งขันครับซึ่งข้างหลังผมนี้ครับเป็นนักกีฬาจอมอึดกว่า 100 คนครับที่เข้าร่วมการแข่งขันครับและในวันนี้ครับก็เป็นการแข่งขันวิ่งว่ายพายปั่นครับซึ่งเส้นทางของแต่ละ stage นั้นค่อนข้างท้าทายนักกีฬาทุกคนอย่างมากครับซึ่งภาพบรรยากาศภายในงานจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยครับ
นะครับเก็บภาพความประทับใจ
การแข่งขันกีฬาผจญภัยรายการ Amazing ล้านนา Adventure นานาชาติ 2016 สนามที่ 2 ระหว่างวันที่ 3-4 กันยายนนี้ที่จังหวัดลำปาง เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาได้มีพิธีเปิดขึ้นอย่างเป็นทางการ โดยมีนายสมชัยกมลเทพเทวิน รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขัน สำหรับกิจกรรมดังกล่าวนั้นจัดขึ้นเป็นปีที่ 4 ติดต่อกัน จัดขึ้นเพื่อประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวเชิงผจญภัย และขยายตลาดนักท่องเที่ยวเชิงผจญภัยทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ให้เข้ามาสัมผัสการท่องเที่ยวในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนหนึ่ง
ในวันนี้
ซึ่งประกอบด้วย 4 จังหวัดได้แก่ จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดลำพูน จังหวัดแม่ฮ่องสอน และจังหวัดลำปาง ส่วนการแข่งขันในวันนี้ประกอบด้วยวิ่งว่ายพายปั่น ซึ่งได้รับความสนใจจากเหล่านักกีฬาที่มาร่วมประลองความอึดกันมากกว่า 100 คน โดยนักกีฬานั้นจะต้องจับคู่กันแข่งขัน และต้องเข้าเส้นชัยพร้อมกันสำหรับเส้นทางที่ใช้เริ่มต้นด้วยการวิ่ง 200 เมตร ที่ลำปางรีสอร์ท จากนั้นปั่นจักรยานขึ้นวนอุทยานม่อนพญาแช่อีก 6 กิโลเมตร ต่อด้วยการว่ายน้ำอีก 100 เมตร และกลับมาวิ่งกันอีก 6 กิโลเมตร เสร็จแล้วมาพายเรืออีก 400 เมตร จากนั้นเป็นการปั่นจักรยานลงจากวนอุทยานอีก 17 กิโลเมตร และปิดท้ายด้วยการวิ่งบนสะพานแพยางอีก 200 เมตร จึงวิ่งเข้าเส้นชัยที่จุดสตาร์ท ใช้ระยะทางรวมกว่า 29.9 กิโลเมตร ขณะที่ไฮไลท์ของการแข่งขันอยู่ที่รุ่นทั่วไปชายไม่จำกัดอายุ ผลปรากฏว่า คู่ของอัธพลอินทจักรกับศักดิ์สิทธิ์วงธนธีราคุณ จากทีม Formatting X Team รองแชมป์ในสนามที่ 1 จับมือกันเข้าเส้นชัยเป็นคู่แรก คว้าถ้วยพร้อมรับเงินรางวัล 10,000 บาท อันดับ 2 เป็นคู่ของแชมป์เก่าอย่างเสรีเลืองสิริ กับสุนิมิตงานดี จากทีมราชนาวีเลดไลน์รับเงินรางวัลไป 5,000 บาท และอันดับ 3 อาทิตย์แสงงามกับสลันชัยยัง จากทีม TCI รับเงินรางวัล 4,000 บาท
ดีใจมากครับดีใจครับคือสนามที่แล้วผิดหวังมาแล้วครับแต่ก็มาทำสำเร็จในสนามนี้ครับคือซ้อมมาหนักมากครับที่กว่าจะได้วันนี้ครับ
แก้เกมมายังไงบ้างครับถึงกลับมาเป็นแชมป์ได้
คือเกมก็ไม่ได้แก้นะแต่แค่กลับไปฟิตซ้อมให้มากขึ้นกว่าเดิมครับ ซ้อมหนักมากกว่าเดิมครับ
เส้นทางค่อนข้างโหดมากครับ มันจะเป็นหินลอยอะครับ แล้วก็ทางค่อนข้างลื่นครับ แล้วก็มีดอยเยอะครับ นะครับ
ตรงไหนที่ยากที่สุดครับ
มันจะเป็นดอยข้างในครับ มันเป็นดอยยาวๆเลยครับ แล้วก็จะมีหินมันจะลื่นหน่อยครับ จังหวะปั่นขึ้นมันจะลื่นครับ
ก็จะติดตามครับทุกๆปีครับก็สนุกดีครับขอบคุณที่ไอ้ล้านนาเอเวนเจอร์ครับที่จัดกิจกรรมดีๆให้กับพวกนักกีฬาได้ร่วมกิจกรรมกันครับ ครับ
สำหรับวันพรุ่งนี้ยังมีการแข่งขันอีกหนึ่งชนิดกีฬานั่นคือการแข่งขันจักรยานเสือภูเขา ทางทีมงานจะเก็บภาพบรรยากาศมารายงานให้แฟนกีฬาได้ทราบกันในช่วงของข่าวภาคค่ำในวันถัดไป ทศพรพันธนูถ่ายภาพ ปวีณเทพพวงทองรายงาน